การที่เรามี 3 สิ่งนี้ครับผมจะช่วยทำให้เรามีกล้ามเนื้อที่เต็มคมชัดได้ครับเขาจะมีอาการตะคริวขึ้นง่ายนะครับมันจะดูเต็มมากขึ้นฟูมากขึ้นเส้นเลือดยับมากขึ้นนะครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าบางคนในยิมเนี่ยนะครับ body fat ก็ไม่ได้น้อยอะไร แต่ทำไมกล้ามมันถึงได้กลมแน่นแล้วก็ชัดเป๊ะขนาดนั้นครับในขณะที่อีกคนหนึ่งนะครับมี body fat ที่น้อยกว่า แต่กลับกลายเป็นแบนแฟบแล้วก็ดูไม่สวยครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกถึงความลับครับว่าทำไมคนที่กล้ามชัดแน่นเป๊ะ แต่ว่าไม่ได้ lean มากๆเนี่ยครับผมเขาถึงได้มีรูปร่างที่ดูดีมากขนาดนั้นครับสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงเหตุผลนะครับแล้วก็วิธีการครับที่ทำอย่างไรให้เราที่ไม่ได้ลีนอะไรครับผมนะครับสามารถที่จะมีกล้ามที่ชัดคมสวยได้นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่เรามีไขมันส่วนเกินที่น้อยครับเป็นเรื่องที่ดีครับที่ทำให้เราเนี่ยครับมีรายละเอียดของกล้ามเนื้อที่ชัดเจนครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณขาด 3 องค์ประกอบหลักครับจะทำให้คุณนะผมมีความไม่สวยงามของกล้ามเนื้อครับมันจะดูแบนมันจะดูไม่สมบูรณ์มันจะดูกลายเป็นว่าคุณเป็นคนผอมธรรมดาเท่านั้นเองไม่ใช่เป็นสายกล้ามอะไรนั่นเองครับแต่ต้องวงเล็บไว้นิดนึงนะครับว่าคนที่ไม่ลีนในที่นี้คือไม่ใช่ว่าคนอ้วนหรือว่าคนที่มีไขมันส่วนเกินเยอะนะครับแต่เป็นคนที่มี body fat นะครับอยู่ที่ 14 จนถึง 17% อันนี้คือจะไม่ใช่สายลีนนะครับแต่จะเป็นสายที่แบบว่ามีเนื้อมีหนังหน่อยนะครับแต่ว่าเขากลับมีรูปร่างที่ดูดีกว่าคนที่มี body fat 12% ลงมาด้วยซ้ำนั่นเองครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี body fat ที่แบบเกิน 17% ไปแล้วนะครับอันนี้คือคุณก็เข้าสู่โหมดของเป็นสายหมีแล้วนะครับก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยนะครับทำเทคนิคที่ผมจะว่าต่อไปนี้นะครับอาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรที่ชัดเจนมากมายครับแต่แน่นอนว่ามันจะทำให้คุณดูหนาดูเต็มมากขึ้นครับแต่สิ่งที่ผมจะบอกในคลิปนี้ครับผมจะมีประโยชน์กับคนที่มี body fat แบบกลางๆนะครับคืออยู่ที่ 14 จนถึง 17% แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงครับจะอยู่ที่ประมาณ 20 จนถึง 22% นะครับผมสำหรับตัวของ body fat ของคนกลุ่มนี้นั่นเองครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นคนกลุ่มใหญ่นะครับเป็นชนกลุ่มใหญ่เลยแหละนะครับที่อยู่ในยิมนั่นเองครับโดยที่การที่เรามี 3 สิ่งนี้ครับผมจะช่วยทำให้เรามีกล้ามเนื้อที่เต็มคมชัดได้ครับ1นะครับผมคือตัวของไกลโคเจนครับก็คือตัวของแป้งที่อยู่ในกล้ามเนื้อของเราครับ2ก็คือตัวของโซเดียมที่เรากินเข้าไปนั่นแหละครับที่ทำให้ตัวของกล้ามของเรามันดูฟูดูเต็มดูชัดนะครับและอย่างที่3ครับผมก็คือเทคนิคในการฝึกครับผมคนที่ฝึกแบบพักสั้น หรือว่าการฝึกแบบ high volume นะครับหรือว่าการฝึกแบบ high rep ครับจะเป็นกลุ่มคนที่มีมวลกล้ามเนื้อที่ดูเต็มแล้วก็ชัดมากกว่านั่นเองครับผมโดยที่ผมจะพูดถึงประเด็นแรกของการที่ทำให้กล้ามของเราเต็มก่อนนะครับก็คือการทานแป้งนั่นเองครับผมการที่เราทานแป้งนะครับจะทำให้ร่างกายมีการเก็บกักไกลโคเจนในตัวของกล้ามเนื้อของเรา ได้อย่างเต็มที่ครับ สาย lean หลาย ๆ คนครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย carnivore low carb หรือว่าเป็นคนที่แบบเกลียดชังการกินแป้งครับแน่นอนว่าเขาจะมี body fat ที่ลดลงแน่นอนครับและเขาจะมีการลดลงของขนาดของร่างกายของเขาด้วยนะครับผมและรวมไปถึงเรี่ยวแรงของเขาก็จะน้อยลง และรวมไปถึงความเต็มความแน่นของกล้ามเนื้อของเขาจะน้อยลง สังเกตดูก็ได้ครับ คนที่กินแบบ low carb นะครับผมต่อให้เขาเป็นสายกล้ามเป็นนักกล้ามครับแต่ตัวของเขาจะดูแบนลงนะครับผมตัวของมวลกล้ามเนื้อจะดูไม่แน่นไม่ชัดนะครับในขณะที่กลุ่มคนที่กินแป้ง หรือกลุ่มคนที่ทานแป้งเป็นประจำครับจะมีความเต็มของกล้ามเนื้อที่มากกว่า ไม่เชื่อคุณลองดูก็ได้นะครับลองตัดแป้งช่วงหนึ่งนะครับผมสัก 1-2 สัปดาห์นะครับคุณจะเจอว่าตัวของคุณมันแบนลง แต่ถ้าเกิดว่าคุณกินแป้งกับเข้าไปปุ๊บนะครับกล้ามของคุณมันก็จะดูฟูขึ้นมาแทบจะเรียกว่าทันทีเลยทีเดียวครับผมนะครับอย่างที่2นะครับผมคือเรื่องของโซเดียมนั่นเองครับการที่เรากิน clean ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะครับการกิน clean เป็นเรื่องที่ดีครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทาน clean มากเกินไป หรือว่าได้รับในส่วนของปริมาณโซเดียมที่มันน้อยจนเกินไปครับตัวของฟังก์ชัน แล้วก็การเก็บกักน้ำในกล้ามเนื้อของเราก็จะลดลงนั่นเองครับโดยที่ต้องบอกก่อนว่ากลไกของตัวของโซเดียมครับผมนะครับจะทำการดึงเอาในส่วนของน้ำเข้าไปเก็บกักในตัวของกล้ามเนื้อของเราทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของเราครับผมนะมันดูเต็มดูฟูดูชัด และที่สำคัญเลยคือตัวของโซเดียมครับผมจะทำให้ฟังก์ชันการทำงานของกล้ามเนื้อของเรา มันมีความสมบูรณ์แล้วก็มีประสิทธิภาพนั่นเองครับหลายคนกิน clean นะครับผมก็คือ ร่างกายนะครับก็มีสุขภาพที่ดีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่า clean มากเกินไปแล้วกิน clean เนี่ยนะครับเป็นระยะเวลาที่นานเกินไปคือกินโซเดียมต่ำมากๆนานจนเกินไปครับเขาจะมีอาการตะคริวขึ้นง่ายนะครับแล้วก็ไม่มีความทนทานของกล้ามเนื้อนะครับและที่สำคัญเลยคือตัวของกล้ามเนื้อของเขา มันจะดูแบนดูลีบไปถนัดใจเลยครับและอย่างที่3ครับผมก็คือเรื่องของเทคนิคของการฝึก weight training ครับผมการฝึกแบบ pump training นะครับก็คือการใช้จำนวนครั้งเยอะนะครับอยู่ที่ 15-20 ครั้งต่อเซตนะครับหรือว่า 15-30 ครั้งต่อเซตเลยนะครับจะเป็นการฝึกที่ทำให้ตัวของเลือดนะครับแล้วก็ออกซิเจนนะครับถูกอัดเข้ามาในตัวของกล้ามเนื้อเยอะมากๆครับผมทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของเรามีความเป่งนะครับมีความเต็มของเลือด แล้วก็ตัวของไกลโคเจนเนี่ยนะครับก็จะถูกเติมเต็มเข้าไปด้วยนะครับผมทำให้เรามีความฟูความแน่นของตัวของกล้ามเนื้อ มากกว่าคนที่ฝึกในน้ำหนักที่เยอะนั่นเองครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
และนอกเหนือจากเรื่องของการที่ยกจำนวนครั้งเยอะแล้วนะครับ ระยะเวลาในการพักระหว่างเซตก็มีความสำคัญอย่างยิ่งครับผมนะครับ การพักสั้นนะครับอยู่ที่ 30 ถึง 45 วินาทีนะครับหรือนานที่สุดไม่เกิน 60 วินาทีครับจะทำให้เกิดภาวะ muscle pump แบบโอ้โห เรียกว่าคุณทำมัดไหนคือมัดนั้นแทบแตกบอกเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณทำมันเป็นประจำครับผมนะครับ ตัวของ appearance หรือว่าภาพลักษณ์ของกล้ามเนื้อของคุณ มันจะดูเต็มมากขึ้น ฟูมากขึ้น เส้นเลือดยับมากขึ้นนะครับผม และที่สำคัญเลยคือตัวของกล้ามเนื้อของคุณนะครับ มันจะมีความหนาตัวเพิ่มมากขึ้น จากการที่คุณมีการอัดเลือด แล้วก็ออกซิเจนเข้าไปในตัวของกล้ามเนื้อของคุณนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมนะครับผมย้อนกลับมาในเรื่องของการกินคาร์โบไฮเดรตใหม่นะครับผม ซึ่งผมมีงานวิจัยมานำเสนอครับผม เป็นงานวิจัยของวารสาร Canadian Journal of Applied Physiology ครับผมนะครับ ซึ่ง ในงานวิจัยนี้ครับผมนะครับดรทานโนโพสกี้นะครับได้ทำการทดลองโดยศึกษาเอานักกีฬาที่ทำการทำ carbohydrate loading ก็คือมีการกินแป้งเข้าไปนะครับและมีการวัดในส่วนของ volume ของเซลล์กล้ามเนื้อของนักกีฬาเหล่านั้นครับพบว่าตัวของ volume หรือว่าปริมาณความหนาแน่นของตัวของกล้ามเนื้อของนักกีฬาที่กินแป้งครับผมมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับมากกว่ากลุ่มนักกีฬาที่ไม่มีการโหลดแป้งครับดังนั้นนะครับตรงนี้เลยครับคือถ้าเกิดว่าคุณลองก้มดูตัวของกล้ามเนื้อ biceps ของคุณกล้ามเนื้ออกของคุณหรือว่ากล้ามเนื้อส่วนใดของคุณก็ตามครับผมมันจะมีพื้นที่ในการเก็บไกลโคเจนอยู่ในทุกอณูของกล้ามเนื้อของคุณนั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่าตัวของไกลโคเจนมันพร่องมันหายไปครับตัวของกล้ามเนื้อของเรามันก็จะฟีบนะครับมันก็จะลีบแบนลงครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีการเติมในส่วนของไกลโคเจนนะครับเข้าไปครับตัวของกล้ามเนื้อของคุณมันก็จะดูเต็มขึ้นนั่นเองครับแต่มีข้อควรระวังนิดนึงครับตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกินแป้งมากจนเกินไปครับผมจะเกิดสภาวะ spill over ก็คือจะมีภาวะล้นนะครับออกมาจากตัวของเซลล์กล้ามเนื้อของคุณครับทำให้คุณมีอาการบวมน้ำมีอาการฉ่ำน้ำรายละเอียดของกล้ามเนื้อของคุณมันก็จะหายไป กลายเป็นว่าคุณมีตัวของกล้ามเนื้อที่ไม่สวยงามจากการที่คุณกินแป้งหรือว่าน้ำตาลมากจนเกินไปนั่นเองครับผมครับดังนั้นครับเทคนิคตรงนี้ครับผมง่ายๆแต่ทรงพลังครับคือการที่คุณนะครับผมฝึก weight training อย่างเข้มข้นนะครับโดยการใช้จำนวนครั้งเยอะนะครับและพักสั้นนะครับ30 45 วินาทีหรือ 60 วินาทีครับผมในจำนวนเซต 3-5 เซตต่อท่านะครับก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับผมมีกล้ามเนื้อที่ดูเต็มมากขึ้นแล้ว แต่มันจะเต็มมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณมีการทานแป้งในปริมาณที่เหมาะสมครับผมอยู่ที่ประมาณ 30-40% ของพลังงานที่คุณทานในทุกๆวันนะครับและมีการทานโซเดียมในปริมาณที่เหมาะสมครับผมในที่นี้คือไม่ต่ำกว่า 2,300 มิลลิกรัมต่อวันครับเพราะว่าถ้าเกิดกินโซเดียมต่ำมากจนเกินไปนะครับคุณมีอาการกล้ามเนื้อแบนแน่นอนข้อที่ 1 2 คือคุณจะไม่มีเรี่ยวแรงในการฝึก 3 คือคุณจะตะคริวขึ้นง่ายนะครับผมดังนั้นครับการทานโซเดียมในปริมาณที่มากพอครับผมก็จะช่วยทำให้คุณนะครับมีกล้ามเนื้อที่ดูเต็มชัดและที่สำคัญเลยคือตัวของเส้นเลือดครับผมมันจะปูดโปนออกมาแบบอย่างโหดผมบอกเลยครับดังนั้นครับสรุปคลิปตรงนี้ก็คือการที่เราลดไขมันลงมาได้ครับผมถือเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลดไขมันด้วยรูปแบบของการ low carb นะครับหรือว่าการไม่กินโซเดียมหรือว่าการกิน clean ผมบอกเลยนะครับผมคุณแบนแน่นอนนะครับต่อให้คุณมี body fat แบบต่ำกว่า 10%ครับแต่คุณก็ดูไม่น่าสนใจนะครับดูไม่ impressive นะครับผมดังนั้นนะครับให้คุณอย่ากลัวการทานแป้งครับถ้าเกิดว่าคุณ lean แล้วครับผมนี่คือเรื่องที่ดีเลยครับคุณกินแป้งเลยนะครับผมคุณจะเจอเลยว่ากล้ามเนื้อของคุณมันฟูขึ้นจริงนะครับและเปลี่ยนระบบการฝึกเป็นการฝึกแบบ high rep นะครับพักสั้นนะครับแล้วก็กินโซเดียมครับผมอย่าได้กลัวการทานโซเดียมครับมันจะเป็นตัวช่วยนะครับที่ทำให้คุณนะครับผมมีสรีระที่สวยงาม แล้วก็ดูเต็มเพิ่มมากขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี body fat ที่ไม่ได้น้อยอะไรครับแต่มี body fat อยู่แบบกลางๆนะผมไม่ได้เป็นคนอ้วนหรือว่าไม่ได้เป็นคนที่มี body fat ที่เยอะแยะมากมายอะไรครับการทำเทคนิคที่ผมบอกไปทั้ง 3 อย่างครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกในรูปแบบของ high rep นะครับการกิน carb เข้าไปแล้วว่าการกินโซเดียมในปริมาณที่เหมาะสมครับจะช่วยทำให้คุณมีสรีระที่มีความเต็มคมชัด ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ lean ไขมันเลยก็ตามครับก็บอกกันละเอียดสักขนาดนี้แล้วครับผมก็ถ้าเกิดว่ากดติดตามโค้ชปูแน่นซะหน่อย ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับก็ถึงผมชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ